ฉะนั้นนะฮะท่านที่เป็นเจ้าของที่ดินนะครับ ท่านที่เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์นะ ที่จะโดนเขาแย่งสิทธิ์ในการครอบครองหรือร้องครอบครองปรปักษ์เนี่ยนะครับ เขาจะสามารถทำยังไงบ้างในการที่จะอ้างสิทธิ์ตรงนี้ แล้วก็สามารถชนะคดี เอาสิทธิ์ในที่ดินของเราได้นะเราก็ต้องมาดูนะฮะ ในประเด็นที่เราจะต้องระมัดระวังและก็ป้องกันนะครับ ก็คือ
รู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอ สวัสดีครับ ผมทนายโอ องอาจ พรหมบุตร หากต้องการปรึกษาปัญหาทางกฎหมายฝากข้อความไว้ที่ไลน์ที่ทนายโอจะฝากไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ ปรึกษาฟรีผ่านข้อความ ขอบคุณทุกท่านที่จะกดติดตามกดแชร์ เพื่อรับชมคลิปดีๆของทนายโอต่อไป เรียนเชิญรับฟังได้เลยครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกกับรายการ รู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอนะครับ วันนี้ก็อยากจะมาบอกเล่าแล้วก็ตอบคำถามกับเพื่อนๆนะที่มีข้อสงสัยเข้าไปอีกในเรื่องหนึ่งนะฮะในเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินนะซึ่งเป็นคำถามทางกฎหมายที่ถามทนายโอเข้ามาค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ทนายโอก็มีโอกาสเดินทางมาทำคดีนะทางภาคเหนือนะครับตอนนี้ก็ ขอ <coughs> อนุญาตที่จะถ่ายทำนะใน ห้องพักนะที่รีสอร์ทนะครับ เนื่องจากว่า โอกาสที่จะเข้าไปถ่ายทำที่สำนักงานนี่คงจะเป็นไปได้ยากอยู่นะเพราะเนื่องจากต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ไล่เดินทางตั้งแต่ชัยนาทขึ้นมานะฮะมาเชียงรายเชียงใหม่นะฮะเพื่อทำคดี และมีเพื่อนๆถามเข้ามานะเกี่ยวกับเรื่องครอบครองปรปักษ์เพราะช่วงนี้ทำครอบครองปรปักษ์อยู่หลายคดีด้วยกันนะว่า ในการที่ร้องครอบครองปรปักษ์หรือแย่งสิทธิ์ในการครอบครองในเรื่องของที่ดินนี่นะฮะ เป็นยังไงลักษณะไหนที่แย่งไม่ได้อย่างสมมติที่คำถามที่ถามเข้ามานะครับถามว่าในกรณีที่ เราเช่าเขานี่นะฮะ หรือเขามาเช่าที่ของเราเอายกตัวอย่างเขามาเช่าที่ของเราแล้วกันนะครับ แล้วเขามาอ้างว่าครอบครองปรปักษ์ในที่ของเราเนี่ย ซึ่งเกิน10 ปี สามารถที่จะร้องเพื่อขอสิทธิ์ครอบครองปรปักษ์ได้หรือไม่นะถ้าเป็นนส.4นะฮะตามมาตรา1382นะหรือตามมาตรา1375นะในส่วนของการแย่งสิทธิ์นะที่ยังไม่ใช่เป็นนส.4นะหรือยังไม่เป็นคุดแดงนะที่เราเรียกว่าเป็นนส.3หรือเอกสารสิทธิ์ในตัวอื่นอย่างนี้นะสามารถที่จะอ้างสิทธิ์ในการแย่งสิทธิ์ในการครอบครองได้หรือไม่นะ เราก็ต้องมาดูนะครับ ในลักษณะของการครอบครองปรปักษ์นะที่มีการครอบครองเกิน10 ปีนะครับ สงบเปิดเผยและเจตนาเป็นเจ้าของคำว่าเจตนาเป็นเจ้าของนี่แหละค่อนข้างสำคัญมากๆที่มีการร้องกันและสู้คดีกันในศาลนะเพราะคำว่าเจตนาเป็นเจ้าของหมายถึงว่าการไปครอบครอง นะการไปทำประโยชน์นะในที่ของคนอื่นนะ อย่างกรณีของการไปเช่า หรือการที่เขาอนุญาตให้เราอยู่นะครับหรืออยู่แทนสิทธิ์ของคนอื่น อย่างกรณีของ ปู่ย่าตายายยกให้เราอยู่แต่พอมอบมรดกกันนะปู่กับยกให้กับ หลานอีกคนหนึ่งไปอย่างนี้นะกรณีอย่างนี้เราจะครอบครองเกิน10 ปีก็ยังไม่ได้เพราะเนื่องจากว่าถือว่าเป็นการครอบครองแทนนะหรืออย่างการกรณีการเช่าอย่างนี้นะฮะก็ ไม่ใช่การใช้สิทธิ์ในเรื่องของเจตนาเป็นเจ้าของโดยตรง นะแต่เราจะสามารถ เขาจะสามารถทำยังไงบ้างในการที่จะอ้างสิทธิ์ตรงนี้แล้วก็สามารถชนะคดี เอาสิทธิ์ในที่ดินของเราได้นะเราก็ต้องมาดูนะฮะในประเด็นที่เราจะต้องระมัดระวังและก็ป้องกันนะครับก็คือ หากเป็นกรณีของการ อยู่โดยการอยู่แทนเราอยู่ในการมอบหมายของเรานะครับหรืออาศัยสิทธิ์ของเราอย่างนี้นะฮะหรือเช่าเรา อย่างนี้นะครับหรืออยู่ในกรณีของกรรมสิทธิ์ร่วมอย่างนี้นะก็อ้างครอบครองไม่ได้นะอย่างกรณีที่เป็นที่ดินผืนเดียวกันเป็นที่ของมรดก แล้วก็มีชื่อในกรรมสิทธิ์เดียวกัน ชื่อในกรรมสิทธิ์ของที่ผืนเดียวกันนี่นะฮะหลายๆคนอย่างนี้คนที่อยู่นะอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ยังไม่ได้มีการแบ่งแยกเนี่ยนะ จะอ้างสิทธิ์ครอบครองไม่ได้ก็ถือว่าเป็นการดูแลแทนคนอื่นนั่นเองนะฮะตามกฎหมายก็จะยังอ้างไม่ได้ แต่ถ้าเขาจะเปลี่ยนนะเขาจะต้องอาศัยกฎหมายตามมาตรา1381 1381เนี่ยลักษณะก็คือสรุปง่ายๆนะฮะก็คือ จะต้องมีการบอกกล่าวนะเปลี่ยนนะ ลักษณะของการยึดถือนะที่ยึดถือแทนเขาเนี่ยนะแทนผู้ครอบครองตัวจริงเนี่ยนะครับเปลี่ยนนะแจ้งเขาโดยการบอกกล่าวไปยังผู้ครอบครองว่าเราไม่มีเจตนาในการยึดถือแทนผู้ครอบครองอีกต่อไป แต่เราจะยึดถือเพื่อตนเองแล้วอย่างนี้นะต้องมีการแสดงเจตนาตรงนี้ก่อนนะครับถึงแม้ว่าเราจะอยู่มา50 ปี100 ปี ก็จะยังไม่เริ่มนับนะ อย่าง1382เริ่มนับไป10 ปีใช่ไหมฮะถ้ายังไม่มีการเปลี่ยนการแสดงเจตนาอย่างนี้ก็จะยังไม่เริ่มนับวันที่1นะครับจนกว่าจะมีการบอกกล่าวเขาจนกว่าจะมีการแจ้งไปยังผู้ครอบครองตัวจริงนะหรือเจ้าของกรรมสิทธิ์ตัวจริงให้ทราบว่าเราไม่ยึดถือแทนเขาแล้วนะเรายึดถือเพื่อเป็นของตัวเองแล้วนะถึงจะเริ่มนับ นะครับถึงจะเริ่มนับอายุของการได้สิทธิ์นะถ้า1382ก็10 ปีถ้า1375ก็คือ1วันแต่ถ้าไม่ฟ้องคืนก็คือ1ปีนะฮะก็เสียสิทธิ์นะครับนั่นก็คือเริ่มนับกันอย่างนี้ตามอายุนะจะต้องบอกกล่าวก่อนเปลี่ยนลักษณะของการครอบครองแทนมาเป็นยึดครอบครองเพื่อตนก่อนเขาถึงจะ ได้สิทธิ์นะในการที่จะร้องศาลนะครับถ้าเป็น1382นะฮะ แต่ถ้าเป็น1375เนี่ยนะฮะก็ต้องรอเราฟ้องเขาเราฟ้องแย้งมาเพื่อขอสิทธิ์ครอบครองนะเพราะเขาจะร้องเองไม่ได้ถ้าไม่ใช่1382นะครับ เพราะกฎหมายไม่อนุญาตเขานะตามที่อธิบายได้ตามที่ทนายได้อธิบายในคลิปที่ผ่านมานะครับ ทีนี้เรามาดูว่าแล้วลักษณะยังไงมั่งในการที่จะแจ้งให้กับทางผู้ครอบครองตัวจริงทราบว่าจะเปลี่ยนลักษณะการถือครองแทนแล้วนะ มาถือครองแทนของตัวเองแล้วนะลักษณะจะเป็นยังไงนะจะมีการแจ้งได้ยังไงมั่ง ถ้าในกรณีที่ จำเป็นจะต้อง บอกเป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่เนี่ยในคำนี้ตรงนี้มีคำถามเข้ามาเยอะนะครับหรือไม่จำเป็นต้องบอกเนี่ยนะ โดยหลักแล้วนะมีฎีกาอยู่หลายฎีกาด้วยกันนะครับได้ วางเป็นรูปแบบนะเป็นบรรทัดฐานนะให้กับนักกฎหมายที่ หรือศาลเองนะฮะได้ทราบว่าการวางแนวทางนะของฎีกาก็คือไม่จำเป็นจะต้องเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างเดียวก็ได้นะครับบอกโดยพฤติกรรมก็ได้นะหรือลักษณะของการคัดค้านก็ได้อย่างกรณีของการเช่าเนี่ยนะ ถ้าเขามาเก็บค่าเช่าเราสมมติเราเช่าเขาใช่ไหมฮะเราจะ เริ่มเปลี่ยนสิทธิ์แล้วตาม1381คือเราจะบอกเขาแล้วว่าเราไม่เช่าเขาแล้วนะแต่เราจะยึดเป็นของเราแล้วนะตาม1381เนี่ยนะก็คือไม่จ่ายค่าเช่าเมื่อเขามาเกี่ยวค่าเราก็ไม่จ่ายค่าเช่าเราบอกเราจะยึดของของเราอย่างนี้นะฮะเมื่อเราไม่จ่ายค่าก็ถือเป็นการเริ่มบอกแล้วก็เริ่มนับอายุของสิทธิ์แล้วนะครับ ตามฎีกานะฮะ952/2498นะครับตรงนี้ก็สามารถค้นฎีกามาอ่านได้นะฮะนี่ก็คือเป็นบรรทัดฐานอ้างอิงมานะครับให้กับเราได้ทราบว่า คัดค้านก็ได้นะครับหรืออย่างกรณีหรือไม่จ่ายค่าเช่าก็ได้หรือคัดค้านก็ได้อย่างกรณีของการรังวัดเนี่ยเขาออกมารังวัดที่ของเขาเราไปคัดค้านอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการบอกแล้วว่าเป็นการแจ้งสิทธิ์แล้วว่าเรา เปลี่ยนการยึดถือเพื่อเขานะมายึดถือเพื่อตนเองนะก็ทำได้เหมือนกันนะครับ หรือจะ ทำเป็นหนังสือบอกกล่าวก็ได้ยิ่งดีเป็นจะได้มีหลักฐานนะครับไว้ยืนยันหากต้องมีการสู้คดีกันนะครับ แล้วอีกประเด็นหนึ่งนะประเด็นที่3ก็คือว่านอกจากการที่ลักษณะของการบอกแล้วเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมอย่างที่บอกนะครับหรือมรดกที่ยังไม่ได้มีการแบ่งกันแล้วเขาเนี่ยอยู่อาศัยตรงนั้นนะฮะ ดูแลแทนเรามาเนี่ยเขาจะเปลี่ยนยังไงเขาจะต้องบอกกับ เจ้าของกรรมสิทธิ์ร่วมทุกคนไหมถึงว่าพื้นดินตรงเนี้ยนะฮะ มีเจ้าของร่วมเนี่ยนะฮะ ถือสิทธิ์ร่วมกันอยู่ที่5คน คนหนึ่งในนั้นเนี่ยที่จะอ้างครอบครองปรปักษ์จะต้องบอกอีก4คนทั้งหมดทุกคนเลยไหมนะ ตามฎีกาก็ได้วางหลักไว้นะครับตามฎีกา3869/2544นะบอกคนใดคนหนึ่งก็ได้นะที่คิดว่าเขาน่าจะสามารถที่จะแจ้งข่าวหรือดำเนินการในสิทธิ์ของที่ดินตรงนั้นได้เนี่ยนะครับให้ทราบคนใดคนหนึ่งก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องบอกทั้งหมด ก็ถือว่าเพียงพอสำหรับการอ้างสิทธิ์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะท่านที่เป็นเจ้าของที่ดินนะครับท่านที่เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์นะ ที่จะโดนเขาแย่งสิทธิ์ในการครอบครองหรือร้องครอบครองปรปักษ์เนี่ยนะครับ เราให้เขาเช่าเนาะเราอนุญาตให้เขาอยู่นะฮะหรือเขาครอบครองแทนเราในลักษณะของมรดกหรือกรรมสิทธิ์ร่วมอย่างนี้นะครับ หากเขามีการไม่จ่ายค่าเช่าหากเขา ร้องคัดค้านนะขณะที่มารังวัดนะครับหรือแจ้งเรานะครับว่าเขาจะ ครอบครองแทน เขาไม่ครอบครองแทนเรานะแต่ครอบครองโดยอาศัยจะยึดเป็นของตัวเองแล้วนะก็ให้ท่านรู้เลยครับอายุของสิทธิ์เริ่มนับแล้วนะครับถ้า10 ปีตาม1382เขาก็มีสิทธิ์ร้องครอบครองปรปักษ์แต่ถ้าเป็น1375นะก็1วันถ้า1ปีเราไม่คัดค้านก็ถือว่าสิทธิ์ของเขาที่จะ สู้เราในเรื่องของการแย่งสิทธิ์ครอบครองได้นะครับก็เอามาฝากกันทุกท่านนะฮะหากมีข้อสงสัยเพราะรายละเอียดเรื่องกฎหมายมันค่อนข้างจะอธิบายได้อาจจะไม่ได้ง่ายนักนะครับก็พยายามที่จะอธิบายให้ทุกท่านได้เข้าใจให้ ดีที่สุดนะฮะแต่ถ้าหากว่าไม่เข้าใจหรือมีข้อสงสัยประการใดก็สามารถ ทักไลน์มาถามทนายโอได้นะครับจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างนะครับหรือจะโทรปรึกษาก็ให้นัดเวลามาก่อนนะฮะอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของเวลาในการนัดหมายนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับติดตามรับฟังรับชมความรู้ทางกฎหมายดีๆของทนายโอนะครับรู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะครับมีคำถามถามเข้ามานะครับเดี๋ยวทนายโอเห็นว่ามีประโยชน์จะนำมาตอบกับทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ